วางนี่แหละจะหิ้วไปทำไม
ป้าหนูฝากไว้หน่อยเด้อ
เออใครจะเอาไปไหน
จะไปหา
เออสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องฉันช่องป้าบัว <laughs> ช่องป้าบัว ชาแนล นู่นนะคะ <laughs> กลัวตา ฝากตาแกก็พูดไปอย่างนั้น
สอง ฮะ
นี่นะคะ
กล้วยแล้วนะฮะพี่น้อง
ป่าเลยเหรอ
ดูคุณลุงทำงานนะคะ
ปลูกกล้วยนะเอาอย่าเพิ่งนั่งก่อน
คุณลุงพลคนพัฒนา เป็นศิษย์อาจะอาสาพัฒนาบ้านตน
อยากได้กี่หวี
ยูทูบเบอร์มาจากทุกแห่งหน
มะเขือก็ ย้ายไปเลยใครก็มีอยู่ที่ถุง
ช่วยเหลือทุกคนให้ผ่านพ้นปัญหา
ยายายไปเลย
<laughs>
ตายแล้วเอา
เดี๋ยวผมนั่นแหละ
เอาเอาดินดำโป๊ะๆไปนี่เลยนี่ เอาดินดำก็วางวางวาง เออนั่นละนั่นละ
นี่นะ
ปลูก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 
นั่นละไปย้ายไป
นี่นะ
ปลูกปลูกปลูกนะคะนะคะ
กินพลัมนี่บ่
ปลูกปลูก ปลูก
อยู่นี่ต้นนึงแล้วมีแล้วเนี่ยดู
โอ้อันนี้มีแล้ว โอ้มันอยู่ไกลกันเลย
ปลูกกล้วยอย่าเอาอย่าให้มันอยู่ใกล้กันเด้อกล้วยนะ เอาห่างๆไกลๆกันแน่
ห่างๆเลย นั่นอินทผลัมก็อยู่นี่โหหลายเลยนี่
ก็ แป๊บเดียวนะฮะร่วมด้วยช่วยกัน
นี่หนึ่งสองสามนี่
วางไว้เฉยๆไม่เห็นปลูกเลยนะ
เออ
นั่นแหละนี่นี่พี่ล้อมนี่นี่
เอาออกไปหยิบเอา
พี่ล้อมมายิบยิบ อินทผลัม
โอเคนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะทุกท่าน
ครับ ประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้เนาะ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ก็ประมาณนี้ครับ
โอ้โหพี่น้อง ท้องฟ้าสุดสวยเลย นะครับพี่น้อง
ไม่ ไม่มาใกล้กันไป
นั่นแหละหนู
นั่นน่ะอินทผลัมนะก็ปลูกแล้วเอาต้นแคใส่
ครับ
เอาแคเธอใส่
ตรงนู้น
แล้วนี่อะไรมะเขียบอกอะไรนี่ มะเขียหรืออะไรนะ
มันเสีย
ต้นมะเขียมั้งนะ
มะเขือมะเขือ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็
มะเขือมะเขือ
เขียวบอก
โอ้ เรื่องอะไรครับ
ผักติ้วส้มหมดมันมาเองนี่ผักติ้วนี่
ก็ตั้งคือ
หาแอปพัดเอาของมาเยอะเลยอะไร ดูคุณลุงดูคุณลุง นอนนอนนอนเดี๋ยวไปช่วยก่อนนะคะมะเขือมะเขือ
เอามาเขียมาเขีย
มะเขือมะเขือ
เขียใส่
มะเขือ มะเขือที่ไหน
เอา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 
ไหนมะเขือ
เอาเอา
อะไร
เอา
มันอันนี้แม่เช้าป้าหอมก็โดนทีแล้ว
เอาพี่น้อง พี่น้อง ลุงอินทผลัมอีกสองตัวเนี่ยสองต้นนี่นะ
ใครทุเรียนมาปลูก
ทุเรียนใช่ไหมลุง ทุเรียนบ่น่ะตายหมด
บอกเลย ทุเรียน
ยอด ยอดออกสวยงาม
เอาคนไม่อยู่เนาะ
ปลูกไว้ตอนไหนเนาะโน่นอีกต้นใช่หมดแล้วนะคุณลุงโน่นอีกอ่ะ
สามต้น
โน่นแต่ว่าโน่นแห้งแล้วเนี่ย
โอ้เสียดาย
ทุเรียนใครไม่รู้มาปลูก
สามต้น
ปลูกต้นไม้กันครับมันนี้
เอาแยกออกเนาะถ้าไม่แยกมัน
ช่วงเย็นนะครับ
มันไม่
ช่วงเย็นนะครับแดดร้อนนะครับ
โอ้เจ๋วเลย
เออ
ตรงนี้เป็นที่ของคบน ไทยบ้านนอก ตอนลุงกำลังปลูกอยู่คบน อันนี้ก็มกด
แต่ไม่รู้มาปลูกทุเรียนไว้นะ
อันนี้
เลยตะกงตะไคร้
ทุเรียนกินได้ที่ผมซื้อมามันตายแล้ว
ปลูกใส่นะ
กล้วยเดี๋ยวน้ำอยู่ไส
เดี๋ยวต้องไปขอจากญาติที่มาใหม่ ต้องรับประกัน
คุณเลยเนาะมักอยู่ไสเอาอยู่นั่นเนาะ
ครับ
ต้องรับประกันการปลูกเนาะ
มักไปปลูกเลย
น้องไง เอาจะปลูก
เออโจ้ ที่พ่อนะตรงนี้โจ้ ไม่
โอ้
คือว่าจังสัน
ตำเลยบอกเออเลยปลูกเลย
ตามไปก็ขึ้นสูงหน่อยข้างบน
ปลูกเลยปลูกเลย
เออ
ปลูกเลยใช่ไหมคุณลุง
เดี๋ยวหน่อยแต่พอขอนอนน้ำเนี่ย
คุณเอามักอยู่ไสเอาอยู่นั่น
ใช่ไหม
เอาสัก
อันนั้นทุเรียนแห้งหมดแล้วนะโน่นอีกต้นเลย
ไม่
มีทุเรียนด้วยเหรอ
ก็ดูมันแห้งนี่โน่นอีกต้นแห้งโน่น
จะได้โอ้
ต้นทุเรียนเหรอ
โอ้
ไหน
ต่ำร้ายมันติดน้ำเอาหน้าน้ำ
หน้าตามันเป็นยังไงต้นทุเรียน
หน้าน้ำ
แห้งเลยไหมเออ
นั่นนะ โอ้ต่อไปเราไม่ต้องซื้อกินแล้วทุเรียนนะ
ได้ได้ปะ
ไม่
อ้าวเป็นรูปในโทรศัพท์เลย
โอ
มันเหรอ้
พี่ไม่ให้เลยเวลาแล้วป่ะ
เอาไม่เลยไม่เลยพี่ตั้งไหม
ดูให้หน่อยเลยได้
เออไปไปไป
ครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ช่วงเย็น
อย่าลืมนะครับ ที พี ซีเอ็มนะครับ Official นะครับ
รอก่อนนะคะนะคะรอน้องนายขุดก่อนจะเอากล้วยลงนะ
ทำทางวิดีโอช่องได้เลยนะครับสวัสดีครับผม
เอาไปจนหอม
ได้ได้แล้วใช่ไหมลูก โอ้โห โอ้โห โลกงามเหมือนต้นกล้วยเด้อนะคะ
มันถูกตรงไหนนี่ผาลามาตรงนี้ได้ไหมลุง
โอ้ย ตึ๊บ ตึม
แล้วก็เติบโตเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ
ตึม
ต้นไม้ที่เราปลูกไว้นี่ก็ โตขึ้นปีหน้านะครับ
กล้วยกล้วยพี่บัตรกล้วยอันนั้นเรามากินด้วยกัน
กล้วยหอมทองนะครับ
ตอกมันหอม
กล้วยหอมทองของ
หอม
ธาตุพนมนะครับ
จะ
ธาตุพนมครับลูกใหญ่ครับ ขยายพันธุ์ที่เป็นพนมนะครับ
ใช่ไหม กล้วยที่ไหนนะ
ของธาตุพนมครับกล้วยกล้วยกล้วยหอมทองนะครับ
กล้วยเนาะพี่บัตรเอามา
กล้วยน้ำว้าสอง
โอ้พี่บัตรเอามาเหรอ
อันนี้อันนี้คืออะไร
กล้วยหอมทอง
อ่ะไม่ไม่ใช่บะโกยบ่
อ๋อ
โกยหรือโกยหรือกล้วย
กล้วยกล้วย กล้วยน้ำว้าหรือกล้วยหอมทองครับ
ผมไปอยู่กกอกเขาพูดว่าบะโกยบะโกย
เออ กล้วยอะไรครับ กล้วยน้ำว้า
สรุปมันคือกล้วยหรือกล้วย
หอมทองกล้วย
โอ้ยโอ้ยหอมทองโอ้ยหอม
กล้วยเนาะ
มาผู้เดียวบ่
ทอง
มาคนเดียวครับ
บะโกยนี่ ตอนนี้เรากำลังปลูกต้นบะโกยนะพี่น้อง
โอ้ยหอมทอง โอ้ยหอมทอง
แน่นได้นายนะ
เออ
ฮะ
เดี๋ยวฝนตกมันล้มแน่นอน
นายทุก
มันไม่ล้ม
เหยียบแน่นเลย
เอาอันนั้นซุบซุบ
เอาจังสิ
เอามืออันนี้แล้ว
โบกปูนเลย เอาจังสิวะ
เอ
เออ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
อ
คอยมีข่าวดีบอกเจ้าอยู่เด้อ
เอาดีนะครับ
ได้ข่าวว่าเจ้าหาห้องเช่า
โอ้ห้องเศร้ายัง
ยัง
คุยแล้วคุยไอ้เบนเรายังเพิ่งยังไม่เพิ่ง
ยังไม่หา
ยังไม่หา
โอ้ยว่าสิบอก
เจ้าที่เจ้าทางก่อน
คอยมีแล้ว
เท่าไหร่
เงินหลังนี้ขนาด คอยก็เลยบบอกไผคอยว่าเก็บไว้ให้เจ้า เออ
บอกคุณก้อนที่ไหนเลย
เงินนี่โอ้ยบ้านอันลานจอดเครื่องบินพุ่นนะ
โอ้กว้างเลยเนาะ
ไม่ใช่แฟนเช่าวะ
เออ
เอาไว้ให้เตรียมแลนเบนบ่เลย
เอาไว้ให้เจ้าจอดบีเอ็ม
เป็นตะเสื้ออยู่บ่
บีเอ็มดับบิ
เป็นตะเสื้ออยู่บ่พี่บาท บ่เป็นตะเสื้อได้
เมื่อกี้ผมก็ไปซื้อของอยู่อยู่ร้าน
เออเออเออ
อยู่ที่แกงร้านร้าน รับปลูกต้นไม้นะแล้วก็ปลูกต้นไม้
ไหนต้นน่ะต้น นี่บอกต้นทุเรียนนี่
เออทุเรียนไม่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 ที่แห้งแล้วโน่นน่ะนี่แหละแค่ลุงขุดใบนั่นแหละ
นี่เหรอ นี่เหรอ
เออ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 
โอ้ใบหายแล้ว
แล้วโน่นอีกโน่นอีกโน่นก็ใช่นั่น
ไหนเอาต้นไหน นี่เหรอตรงนี้เหรอ
โน่นโน่นโน่น
ใส่หมวกให้เองเลยปลูกแล้วก็ให้เขาพ้นทางนี้
ตะไคร้ตะไคร้ตะไคร้
เดี๋ยวมันลามไปก่อน เอาเอาให้เองเลย
เอาตะไคร้ไปให้ลุง
ดูนะ ดูสิ อืมเดี๋ยวเขาว่ากัน
อ๋อ อันต้นอะไร มะเขือ นู่นนะคะเนาะ ตามคุณลุงนะคะเนาะอันนี้อยู่ตรงนี้ น้องบัวปลูกนะแดไปดูลุงทางโน้นก่อนเด้อค่ะเนาะ จะไปปลูกตะไคร้นะคะ มะเขือนี่ปลูกมะเขือนี่ไปปลูกตะไคร้
เอฟซีเวลานั้น เอฟ ซี มากะ เพราะห้องมันเหลืออยู่แล้วของกินนะครับ หลายปันนี่ มา
ที่มันรถมันแล้วก็จองรถแค่รถมาก็หลังบ้านก็ปลูก
เอ้า ที่จะได้ยกดินหนี
สะพาน
อนาคตเราจะได้ปลูกที่แล้ว มันประมาณจะปีทุเรียน
ห้าปีหกปีเนาะจ้ะ
ปีห้าปี
ความรุนแรงด้วย
ปลูกหลายๆต้นแล้วเขาใส่กำห้าหกต้นเนาะน้องบัวจ๋า
หืม
เออเขาใส่ทีละเยอะ
มันมันจะไม่ได้กินพี่
ๆใช่
ถ้าใส่เยอะ
ใช่ไหม
ใช่
จะไปลุงไปตามลุงแล้วเด้อ
จ้ะปะ
เก็บอันถุงมาด้วย
ที่นี่ถุงโอน
เออถ้ามีถุงเก็บถุงมาด้วย
ตายครับต้นไม้
ถึงน้ำถึงน้ำมันถึงมา
โบแต่บ่ทันถึงน้ำมันตายรถ
ไหนจะใครปลูกแล้วก็
เดี๋ยวทุเรียนมันแห้งเบิด
เราต้องเอาน้ำใส่บัวมาลด นี่ละตักน้ำนี่ละ
ดูดิ เรียงดินดินไม่เฉยนี่เรียงดินไม่เฉย
พักมั่งเนาะ
ไม่ปิดตาดินแล้วมันก็ตายดิต้นไม้
วันหลังก็เอาแว่นใส่ด้วยจะได้ไม่โดนตามัน
รากมันโดนลวก
นะคะเนาะ
ให้
ปลูกตะไคร้อีกแล้วนะคะเนาะมะเขือตะไคร้มีถึงทุเรียนมีถึงกล้วยนะคะเนาะ
เอาแว่นใส่เลยเหรอ แล้ว
ทุกอย่างครับที่
แจ๋วโดนดินข้างหัวแน่เลยแจ๋วพูดแบบเนี้ย
มีทั้งมันสำปะหลังเนี่ย
เอาแว่นใส่ด้วยเหรอ
เออจะได้ไม่โดนตา แล้วเดี๋ยวก็โดนจอบ บอกกำลังร้อนๆเดี๋ยวก็โดนจอบในมือ
ผักสวนครัวรั้วกินได้
ไปเอาน้ำให้ลุงกิน
เออน้ำลุงเหรอ
น้ำไปเลย
น้ำ
น้ำที่ตู้นะตู้แต่
เดี๋ยวไปไปเอา
เออ
นี่
เออเดี๋ยวเพิ่นเอารถไปเอาจังไง
อ๋อน้องนายไปเอา
พอดีแล้วลุงเขาก็หมดแล้วเนี่ยต้นไม้หมดแล้วเนี่ยเหรอ
ครับคลิปนี้ครับ
ยัง
หมดแล้วเนี่ย
เป็น
เมื่อแล้ว
เดี๋ยวเขาเดินย้อนกลับพอดีป้าบัว ใช่ไหม
เอาครับ
เนาะ
เมื่อแม่เราเพิ่นสิพาคนอื่น
ลุงจะถักไปทำไมอะ
พรวนดินต้นใหม่เลย
เพื่อนบอกว่าต้องปิดตา
อืม
เออ
นั่นในเบลกระจกมาช่วยเราค่ะ
อืม
อ๋อปิดตา
ต้องปิดตาต้นไม้
ไม่ปูนมืออื่นแห้งเบิด ปูนมาม่ามืออื่นมันเรียบร้อย
ตายเขาหรอก
ตายเขาเลาะ
ตายเขาหรอก
คุณลาคุณลา โอ้โหเสียงลุงหนักอะโจ้เปลี่ยนกันหนู โจ้ ถ้ารักกันจริงขอเปลี่ยนหน่อย
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะนี่คือกิจกรรมรอบบ่ายนะคะเนาะ ค่ะรอบเช้าเสร็จไปแล้วนี่เป็นรอบบ่ายนะคะเนาะ รอบบ่ายนะคะ ต่อต่อต่อนะคะคุณลุงนะคะเนาะ แอดบัตรเหนื่อยที่แอดเอากล้วยเอาอะไรมานะคะเนาะกิจกรรมรอบบ่ายนะคะ เดี๋ยวจะ เป็น มีผักมีอะไรที่แบบมีทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวต้องมีพริกอีกนะคะเนาะ พริกตะไคร้นะคะมะเขือ ผัก ชะอมทุกอย่างครบโอ้โหเบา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 ๆนะคะเนาะ โอ้โหนะคะวัยรุ่นไฟแรงแซงทางโค้งนะคะ มาแบบนะคะ ช่องจันหอมชาแนลนะคะ นี่นะคะ ก็หมดแล้วยังไอติมไอติมมีอยู่เนาะผู้ใหญ่ใจดีนะคะเป็นแม่ออฟเป็นสะพานบุญนะคะ วันนี้มีอยู่ใช่ไหม
ถามมันดู ไหนบอกเจ็บไหมเราเอ๊ะอะไรวะบอกเท้าผมนี่เจ็บไหม
อ้าวไปไหนล่ะอย่ามามืดตื้อๆท่าไหนของมัน ค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องจันหอมชาแนลนะคะเนาะนู่นนู่นนะคะ